It's my life, it's now or never.
สวัสดีครับกลับมาพบกับผมเช่นเคยนะท่านเจนินยัดกับช่อง01สล็อตภาค2นะฮะสำหรับรอบนี้มาจัดกันนำเกม Mahjong Ways 2กับทุน3 มงสั่งมึง ไม่รู้ว่าจะได้ดีหรือไม่อย่างไรนะจากจังหวะนี้ผมขอจัดแบบแจ่มๆหน่อยเลยละกัน เอาเป็นว่าเปิดเกมมาต้องได้เดือดได้ด่าน ขอเปิดที่ bet 400เลยละกันนะ auto 50ไป หวังว่าช่วงต้นเกมของเรารอบนี้มันจะได้มีดีมีเด็ดมีเดือดมีดวงนะฮะท่านผู้ชม หวังว่านะก็ว่ากันไปนะสำหรับใครนะที่แวะเวียนเข้ามาอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง01สล็อตภาค2 01สล็อตภาคใหม่ด้วยนะครับมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกท่านทุกคน สาธุ จัดมาดิครับลูกพี่ครับ5ไผ่มา1ทีสวยงามตาม5ไผ่มี2ทีสวยงามเย้ยไม่ตามเฉยเวงเอ้ย ที่ผมเปิด bet 400ไม่ใช่อะไรหรอกนะผมคิดว่านะฮะจังหวะนี้มันต้องมาช่วงต้นเกมอย่างแน่นอนนะผู้ชมนะฮะเพราะว่า รอบที่แล้วเราเอาจริงๆรอบที่แล้วเราก็ถือว่าได้กำไรอยู่นะแต่ว่ามันก็แหกๆไปนิดๆหน่อยๆเนี่ยอาจจะไม่มากมายเท่าไหร่แต่ก็พอได้อยู่นะจ๊ะจุ๊บๆจัดมาเลยลูกพี่เอ๋ยขอแบบแจ่มๆเลยนะจ๊ะจุ๊บๆช่วงต้นเกมของเรา มาได้ มีแววอยู่นะฮะที่ว่าช่วงต้นเกมมันอาจจะแตกดีก็เป็นได้นะฮะถ้าเกิดว่าช่วงต้นเกมมาดีหน่อยเราก็ต้อง มีอะไรที่มันดีๆกว่านี้อย่างแน่นอน บวบๆมา สวยงาม สวยงามไปเลยรถพี่ หมามาไปหนึ่งที กำลังดีกำลังได้กำลังเด็ดกำลังโดนแล้วมาดอกนี้เป็นวายล้างหน้าไปอีกหนึ่งทีแล้ววายมาอีกหนึ่งทีดอกนี้ 6,200 โอ้โห กำไรเหนาะเหนาะเหมาะเหม็งฮะรับไปเป็นรางวัลเมกา 16,000 โอ้ จ่ายหนักอยู่เหมือนกันนะฮะท่านผู้ชมแม่ดีนะที่ผมเลือกที่เป็นจะเล่นเป็น bet 400สำหรับช่วงต้นเกมนะแต่ช่วงปลายเกมนี้เราช่วงกลางเกมอ่ะเราต้องแบบ drop ลงมาหน่อยนะกับการเล่นนะฮะ auto 50รอบนี้มันอาจจะได้ฟรีมันอาจไม่ใช่ได้ฟรีมันอาจจะแตกดีนะพอหลังจากจบช่วงนี้ไปฮะเราจะลดลงไปเล่นที่ bet 100แล้วกันนะ bet 100ก็จะเป็น auto 10 3 ครั้ง4 ครั้ง5 ครั้งก็ว่ากันไปแล้วแต่รูปเกมนะแล้วหลังจากจบ auto 10แล้วเราจะเวียนกลับมาที่ auto 50อีกหนึ่งครั้งที่ bet 400เหมือนเดิม ผมว่า bet พันน่าจะยังเล่นไม่ได้นะช่วงนี้ อาจจะยังไม่ค่อยมาจริงๆถ้าผมเริ่มที่ bet พันนี่ผมว่าน่าจะมีอะไรดีๆเข้ามาให้เราได้เชยชมอยู่พอตัวนะจ๊ะ2เหรียญ2ไผ่ใส่วายต่ออีก1ทีดอกนี้ combo กำลังดีฮะ ให้มันได้อย่างนี้ไปตลอดนะลูกนะ ให้มันได้อย่างนี้ไปตลอดนะลูกนะ อย่าทำให้พี่ผิดหวังก็เป็นอันพอ มาเด้ ทรงเหมือนจะได้ทรงเหมือนจะดีอยู่นะผู้ชม แหม่มีดีกว่านี้จะดีมากเลย จัดไปดีครับ โอเคจบแล้วนะสำหรับ auto 50ของเรามาจังหวะถัดไปผมขอตบลงไปที่ bet 100แล้วก็ auto 10สัก3 4 5 6 7 8 9 10ครั้ง ก่อนแล้วเราค่อยมาจัดอีกหนึ่งที สวยงาม มีแวว มีทรงดีทรงได้ทรงเด็ดทรงโดน โบ๊ะบะบึ้มบั้ม บวบบวบ เอาอีก เอาอีกดี เอาอีกดี หมดไปนะสำหรับ auto 10ครั้งนี้ เอาจัด auto 10ที่ bet 100ต่ออีก1ครั้งแล้วกัน แล้วก็อีกเหลืออีก1ครั้งนะ auto 10สัก3ครั้งก่อนที่เราจะจัดเป็น auto 50นะฮะท่านผู้ชม ทรงกำลังดีจริงๆทรงมันเริ่มมาดีแล้วนะฮะ มีอีกหรือเปล่ามีอีกหรือไม่อย่างไร ขอให้มันไฉไลกว่านี้หน่อยลูกพี่ ขอเดือดๆกว่านี้หน่อยได้ไหม auto 10ไปอีก1ครั้งแล้วกัน ตอนนี้กำไรของเราอยู่ที่ อ้าว <laughs> กำไรอุตส่าห์ดันขึ้นไปตอนนี้ แทบไม่เหลือกำไรแล้วนะท่านผู้ชม มันตกลงมาแล้วฮะ สงสัยมันโดน bet 400เรา กลืนกินไป ช่วง bet 400เรากำลังดีเลยนะท่านผู้ชม แม่ดันมากงมาเกือซะได้ อีกที โอเค bet 4 bet auto 10รอบนี้จบไปลงไปแล้วนะฮะยังไม่มีของดีอะไรเข้ามา ขอจัด bet 400ต่อที่ auto 50แล้วกันนะฮะหลังจากจบ auto 50แล้ว เราก็จะจัดเป็น bet 1,000 auto 30นะฮะเผื่อจะได้เข้า free game นะแต่ว่า free game อย่าไปคาดหวังอะไรมากมายนะฮะส่วนใหญ่มักจะมาเป็นฟรีเกลือเป็นประจำเลยนะ แต่ถ้าได้เข้าก็ดีอ่ะ ถ้าได้เข้าสักทีผมว่าน่าจะดี พอตัว เอาเรื่องเอาราวหน่อยลูกพี่ free game วายไม่แตกนี่ถ้าวายแตกนี่ได้ free game กินแน่นอนนะ <laughs> มาโผล่ตรงนี้นี่เองแหมอีกตัวหนึ่ง จัดไปยื้อมังกรขาวพังงาด สวยงาม ปล่อยไหลไปเลยปล่อยไหลไปเลยรถเพี้ยปล่อยไหลไปเลยรถเพี้ย กำลังดีฮะจังหวะนี้ ทรงมันได้ทรงมันดีฮะ ทรงมันได้ทรงมันดี ล้างหน้าล้างตาไปอีกหนึ่งดอกสวยงาม สวยงามพระราม10โบบะโอ้โห 8,600 เชดเค มันต้องอย่างนี้สิวะ รับเป็นรางวัลก้อนโตไปอีกหนึ่งดอก มาดีมีดา คำซามีดา กำไรของเราตอนนี้กำลังวนเวียนอยู่ที่ 10,000 นะฮะก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ตรงนี้ไปอีกนานแค่ไหน <laughs> หรือไม่ก็อาจโอ้โห ลูกพี่ ผมขอวายผมขอเข้าฟรีสักทีไม่ได้หรือไง ทรงกำลังจะดีเลย แพ้ทางซะได้จัดไป จ่วยๆงามๆมา จ่วยๆงามๆแจ่มๆจันๆมาหน่อยที่จะจุ๊บๆ เอาได้ อย่างเบ้ปาย เหลืออีก20กว่าหมุนนะฮะจังหวะนี้ มีโอกาสที่เราจะได้อยู่รอดปลอดภัย โบ๊ะบะ free game มาสิจ๊ะ free game มาสิ จ๊ะช่องเปิดขนาดนี้แล้วมึงไม่ลง ก็ยังไม่ลงอยู่ดีนะโอ้โห อุตส่าห์ได้เดือดได้ดานแล้วเชียวแม่ยังไม่ลงให้เราอีกนะจังหวะนี้ พี่ทรงกำลังจะดีทรงพี่กำลังจะหล่อเลย น้องนี่ <laughs> ไม่เข้าใจเลยจริงๆนะฮะทรงมันได้อยู่แล้วแต่ว่ามันก็ยัง ไม่ค่อยเอาเรื่องเอาราวเลยเว้ยเฮ้ย มาต่ออีกหน่อยได้ไหม มาต่ออีกหน่อยได้ไหมครับขอต่ออีกหน่อยก็แล้วกัน จัดไปแจมๆจัดไปแจมๆ จัดมาเจียมเจียมเจียดมาเจียมเจียมดีงาม กำไรไม่หายทุนไม่หายกำไรไม่หดนะฮะ จังหวะนี้ยังพอเติมได้เรื่อยๆอยู่ หน่อยนึงนะจ๊ะ หน่อยนึงนะจ๊ะ มาเด้ มีดามาเด้ มีดามาดีมังกรเขียวไป1ดอก2ดอกเบิ้ลเบิ้ล3ดอก4ดอกก็มา5ดอก6ดอกก็ไป จัดไปให้พี่หน่อย อย่าให้รอคอยนานๆมันบั่นทอนหัวใจ โอ้โหหมดไปแล้วนะสำหรับ auto ของเรา จังหวะถัดไปนะขึ้นเป็น bet พันแล้วก็ผมจะวิ่งเป็น auto 30นะฮะเพื่อที่เราจะได้เข้า free game สักดอกหนึ่งนะ ถ้าพอจะเป็นไปได้ก็ให้กันหน่อยนะน้อง ให้กันหน่อยนะน้องอย่าใจร้ายกับพี่มากนักอะไร อ้าวเด อ้าวเด อ้าวเดอ้าวเด มีอีกหรือไม่ วายดอกนี้มา มัฟเข้าไป free game โอ้โห free game <laughs> free game ผมยังไม่ได้เกิดอีกนะท่านผู้ชม มันก็ยากเย็นพอตัวอยู่นะฮะกว่าที่เราจะได้ แต่ละดอกแต่ละที <laughs> โคตรย้ำแย่เลย โคตรแย่เลยแย่ที่สุดแย่ที่สุด bet พันของเราไม่เอาการเอางานเลยเฮ้ย ไม่รู้ว่ามันจะมาเมื่อไหร่นะแต่เราก็ยังมีใจที่จะรอ ขอรอมันต่อไปแล้วกัน ต้องได้ต้องดีบ้างหรอวะสักดอกหนึ่งอาจจะมี free game เข้ามาช่วงจังหวะเฉียดฉิวนะฮะจังหวะลอดตุย ก็เป็นได้ นะ ก็เป็นได้ เอาดิของดีผมกำลังมาจัดแบบแจ่มๆให้อีกสักดอก สิจ้าลูกจ๋า เจียดแบบเจียมเจียมมา เจียดแบบเจียมเจียมมาวายเติมก็ให้โอ้โห ลูกพี่จ่ายผมหน่อยดิลูกพี่ โอ้ไม่จ่ายเลยอ่ะท่านผู้ชมจังหวะนี้ auto 30ก็เอาไม่อยู่นะฮะจังหวะนี้ผมขึ้นเป็น bet 2,000 แล้วก็ auto 10 10ไปสักหน่อยแล้วกัน อาจจะอยู่รอดก็เป็นได้นะท่านผู้ชม นะภาวนา <laughs> จังหวะนี้ก็ได้แค่ภาวนาฮะว่ามันจะอยู่รอดปลอดภัยไปจนถึงวินาทีสุดท้าย อ่ะเฮ้ยอ่ะเฮ้ย สวยงาม สวยงามตามไป มาเดมาเด ฮึบ อึบ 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 ส่งจะเข้าฟรีก็ไม่เข้าฮะโอ้โหจบเลยกูชีวิตแม่ อ้าวผมขออีกเติมหนึ่งละกันนะครับผมจัดเป็น bet 2,000 รัวๆเลยนะผมเติมอีกสัก 30,000 แล้วกันแป๊บหนึ่ง มาจังหวะนี้ต้องได้ฟื้นกลับคืนไปให้ได้ auto 30 bet 2 bet 2,000 นะ free game ต้องมาขอแบบ slow slow ก็แล้วกันนะผมไม่เปิดเทอร์โบนะ step ที่ท่านผู้ชมขอมานะครับผมก็ยังสับสนอยู่นะว่ามันทำยังไง เขาบอกว่ามันต้องมีการปิดเปิดเทอร์โบ อะไรเยอะแยะมากมาย ส่วนมากนะผมไม่ค่อยเล่นนะ step ปิดเทอร์โบนะเพราะว่า มันเชื่องช้าเกินไปไม่ไหวจริงๆจัดมาเลยลูกพี่ขอแจ่มๆสักดอกหนึ่งแล้วกันนะ ผมอุตส่าห์เติมมาขนาดนี้แล้วลูกพี่ต้องจ่ายผมแล้วหรือเปล่า วายดอกนี้มาและวายดอกนี้2ไผ่กินเต็มเต็มไปเลยโอ้ย มีแววได้ดี มีแววได้ดีมีดา คำซามีดาต้องมาแล้วหรือเปล่า โบ๊ะบะเข้าให้แม่ดูจากทรงแล้ว auto 30ไม่ค่อยอยากจะจ่ายเราเท่าไหร่นะโอ้แต่จะว่าไปเกมนี้ผมยังไม่ได้เข้าฟรีเลยนะท่านผู้ชม ผมก็จัดมายาวอยู่เหมือนกัน โอ้ย แล้ววายลูกพี่วายพี่ไม่ค่อยเติมเลยเอาง่ายๆ เอ้า free game <laughs> free game ก็ไม่มานะบางทีทุนแค่นี้มันอาจจะไม่พอก็เป็นได้นะท่านผู้ชม บางทีอาจจะต้องมาให้ได้เยอะกว่านี้ วายมา2เหรียญผมก็เอาจังหวะนี้อะไรก็ได้ฮะ ขอแค่ <laughs> ให้ลื้อได้ใส่มาก่อน พี่พร้อมน้อมรับอยู่แล้วถ้าน้องต้องการแบบนั้นจริงๆมาเด ทรงดีอยู่นะทรงดีอยู่นะทำเป็นเล่นไป ทำเป็นเล่นไป โบ๊ะบะบึมบั่ม ซัมบงซัมเบ้ บาลงบาเล่7หมุนสุดท้ายนะกับทุนที่เหลืออยู่ หวังว่าจะไม่แหกนะหวังว่าจะไม่แหกเติมเข้ามาอีก 4,000 จัดไปโอ้ยตัวคูณไม่เติมอีกแล้ว ชีวิตหนอชีวิตเอาแถมให้อีก 2,000 นะและติด Y5 ไผ่ลงมาดอกนี้ 14,000 ล่อเข้าไป คอมโบก็พยายามอยู่นะ ผมเข้าใจนะความพยายามของมันที่อยากจะช่วยเรา แต่ว่า ช่วยพยายามให้มากกว่านี้หน่อยนะ <laughs> หรือช่วยพยายามให้อ้วมากกว่านี้หน่อยได้ไหม ไอ้ อ้วไม่ค่อยถูกใจสิ่งนี้เลยแม่ ออโต้ยังเหลืออีกไม่กี่ครั้งนะฮะที่เราจะได้จบก่อนที่เราจะได้จบเกมกันผมจัดเป็น auto 10แล้วกันนะเพราะว่าทุนของเราที่เหลืออยู่มันทำได้แค่นี้นะ <laughs> มันมากกว่านี้มันไม่ได้แล้ว เอ้ยเอาอีก เอาอีกลูกพี่ขอเข้าฟรีสักหนึ่งทีไป ขอฟรีเกมสักหนึ่งดอกไปพอให้ได้ชื่นใจซะหน่อย4หมุนสุดท้ายฮะ เหลือรอดอยู่หรือไม่ โอ้โห โอ้โหหมดกันนะแม่ เบสพันอีกหนึ่งที โบ๊ะบะโอ้ยจะตายชีวิตมันช่างเล่นตลกกับเราเหลือเกินนะ เอาจริงเกมนี้เราควรจะได้กำไรกลับไปแต่ว่าก็อย่างว่าเนาะ เราควรจะได้ฮะแต่ว่ามันไม่ให้อันนี้ก็เรื่องของมันอีกแหละ กำลังจะได้เฉิดฉายเลยที่หมายเอ้ย ท่านผู้ชม ก็ขอขอบพระคุณอย่างยิ่งที่แวะเวียนเข้ามารับชมรับฟังกันจบนะจ๊ะ อย่าลืมนะฮะกดไลค์กด Subscribe ไปช่อง01สล็อตภาคใหม่01สล็อตภาค2ช่องนี้ช่องดีช่องเด็ดด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าจังหนับจังหนับให้มากกว่านี้หน่อยนะพวกนะ ประ